วันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการบำรุงรักษา CPU นะครับและการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอน การแก้ปัญหาเบื้องต้นนั้นเราอาจทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้ มาดูกันนะครับว่าอาการเสียเป็นยังไงและเราจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็เปิด ไม่ติดนะครับ เปิดเครื่องไม่ติด ให้เราทำการถอด CPU ก่อนนะครับ นี่ครับก็ถอดออกมานะครับ ก็จะแยกพัดลม heatsink ออกมา แล้วก็เปิดเอา CPU ที่อยู่ในเมนบอร์ดออกมานะครับ นี่ครับนี่ก็คือตัว CPU นะครับ และเราทำการตรวจเช็คนะครับ ขาในเมนบอร์ด นะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คขาในเมนบอร์ดนะครับ ว่าขาไหนเบี้ยวหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่ามีขาใดขาหนึ่งเบี้ยวนะครับ ก็ให้เราใช้คัตเตอร์นะครับ ทำการงัดขึ้นมาเบาๆนะครับ ขาที่นอนอยู่เราก็จะทำการงัดขึ้นมาเบา ให้เป็นแนวตั้งนะครับ ขาทุกขาใน ช่องเมนบอร์ดซ็อกเก็ตต้องในช่อง CPU ซ็อกเก็ตต้องเป็นแนวตั้งนะครับ เมื่อเราดัดแล้วนะครับ ก็ให้ใส่ CPU เข้าไป ตามแนวนะครับ แล้วก็ทำการเก็บนะครับ แล้วก็ใส่ พัดลม heatsink นะครับ ซึ่งก็ดูมันจะมีขั้วอยู่ตรงนี้นะครับสีขั้ว เป็นขั้วของพัดลม heatsink ไว้ทำการใส่เข้าไปครับ มันจะมีช่องบอกอยู่4ช่องนะครับ แล้วก็ตั้งให้ตรงนะครับ แล้วก็กดขาลงไปครับ ก็จะหมุน เมื่อสังเกตดูจะเห็นมีตัวนี้อยู่นะครับ เป็นช่องเชื่อมต่อสาย CPU fan sink นะครับ เพื่อเชื่อมต่อพัดลมแล้วก็ทำการเสียบตาม เข้ามาในช่องนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็สามารถทำงานได้นะครับ